ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจเรา channel เรานะครับ ผมจัดทำขึ้นนะครับ ก็ต้องการให้ทุกท่านมีแรงบันดาลใจนะที่จะลงทุนให้ประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมฝากหนังสือไว้เล่มหนึ่งนะครับ ก็คือ ความลับของหุ้นเติบโตนะครับ ก็เล่มนี้ เป็นเล่มที่ผมบอกเล่าจากประสบการณ์การลงทุนนะครับ เดี๋ยวนะ ตลอดเวลา10 ปีเศษ10ถึง11 ปีได้เนาะ ก็ผมเริ่มลงทุนปี 2010 นะครับ ปีนี้ 2022 12 ปีแล้วเนาะ 12 ปี แต่ว่าเล่มนี้เขียนก่อนหน้านั้นนะครับ ออกมาประมาณสักปี 2021 หรือ 20 ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะก็ผมตั้งใจว่าผมจะ นำความรู้นะครับมาเผยแพร่นะครับ ตลอดระยะเวลา10 กว่าปี ถ้าท่านที่ติดตามเรื่องนี้ก็จะรู้ว่าตอนนี้ผมสามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้แล้ว คืออยู่ได้แบบ โดยที่ไม่ต้องทำงานประจำแล้วนะครับอ่ะทีนี้ผมจะมาเล่านะครับ เรื่อง มองหาหุ้นที่จะโตข้ามทศวรรษนะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ เป็นเรื่องสำคัญ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราจะเล่นหุ้นแบบฉาบฉวย ได้กำไรเร็วๆ แบบช่วงประมาณสักปี 2020 อะไรอย่างเงี้ยมันยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันยากขึ้นเรื่อยๆ ก็สำหรับคนที่อาจจะมีงบน้อยเนาะก็อาจจะเล่นซื้อขายขายเก็งกำไรไป แต่ว่าตอนนี้เราจะมีต้นทุนขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องภาษีหุ้นนะครับ ภาษีหุ้น ก็ ถ้าคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องเปลี่ยนสไตล์ละนะ เปลี่ยนสไตล์ มันก็เปลี่ยนรูปแบบนะครับ ก็ลองดูนะครับ การลงทุนระยะยาวนะ ทีนี้หุ้นที่จะเติบโตแบบข้าม ทศวรรษไม่ใช่ศตวรรษตัวทีทศวรรษนะ ทศวรรษก็คือ10 ปีนะครับ ก็ลองมาดูนะว่าคุณสมบัติมันควรจะเป็นยังไงบ้าง แต่อาจจะไม่ได้ตามนี้เป๊ะ นะครับ แต่ว่าควรจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็คือ เราแบ่งแนวความคิดการลงทุนก่อนเป็น3ส่วนนะครับ ก็เป็นส่วนแรกก็คือเราจะลงทุนหุ้นแบบเติบโตแบบ10 เท่าใน10 ปีนะ ครับว่าทศวรรษเนี่ยแหละนะเราจะเอาให้ได้นะครับ ก็คือเราลงทุนระยะยาว จิตมุ่งมั่นนะครับ ที่จะลงทุนระยะยาวอันดับที่2คือ เราก็ต้องมีเขาเรียกว่าถ้าเป็นนักฟุตบอล ก็ต้องมีโกใช่ไหมถ้าไม่มีโก ลูกบอลมาปุ๊บก็เตะเข้าโกว่างๆนะควรจะมีกองหลังนะครับกองหลังของผมคือจะเป็นหุ้นปันผลนะครับหุ้นปันผลเราเคยคุยกันมาแล้วเนาะก็เป็นธุรกิจที่ลงตัวแล้ว หมายความว่าคู่แข่งก็ลงตัวนะครับสินค้าและบริการก็ลงตัวผู้คนก็ใช้สินค้าและบริการอย่างลงตัวแล้ว แล้วก็สม่ำเสมอไม่ต้องเอาเงินไปลงทุน อะไรมากมายเงินที่ทำได้หามาได้ก็มาจ่ายปันผลควรจะมีในพอร์ตนะเป็นการจัด portfolio นะครับ แล้วก็อันดับที่3คือเก็งกำไรด้วยปัจจัยพื้นฐานนะทีนี้เราจะมาพูดถึงอันแรกก็คือโต10เท่าใน10ปีนะ ก็เรียกว่าข้ามทศวรรษแล้วกันเนาะ ก็คือลงทุนหุ้นแนวเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องคำนึงนะครับ เราจะต้องคิดเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนฉับฉวยแล้วนี่เนาะเราต้องการที่จะถือยาวนะอันดับแรกนะครับเราต้องดูว่าอีก10ปีข้างหน้าเนี่ย ไอกิจการที่เราลงทุนเนี่ยมันยังอยู่ไหมนะมันยังอยู่ไหมนะครับ10ปีข้างหน้ามันยังอยู่ไหม นะครับอย่างเช่น10ปีที่แล้วเซเว่นเป็นยังไงนะ10ปีนี้ยังมีเซเว่นอยู่ อย่างเงี้ยเราก็ลงทุนได้ นะครับแล้วเซเว่นก็มีมากขึ้นเรื่อยๆมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆเริ่มที่จะมี พื้นที่ให้เช่าสถานีชาร์จอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอีก10ปีข้างหน้าเซเว่นจะยังอยู่นะแต่ว่าอาจจะ แต่ผมก็เชื่อว่า10ปีข้างหน้าก็น่าจะยังอยู่นะคือสิ่งเรื่องเหล่านี้เราต้องไปวิเคราะห์นะครับว่า มันเป็นหุ้นเติบโตไหม นะครับแล้วก็อีก10ปีข้างหน้าจะอยู่ไหมที่สำคัญนะครับอันดับที่2นะครับก็คือ หุ้นที่อนาคตเนี่ยจะต้องมีคนมาใช้สินค้าและบริการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดลงไม่ลดลงนะ ก็เราจะรู้ได้ไงว่าสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นก็คือสินค้าและบริการนั้นก็ต้องถูกใจผู้บริโภคถูกไหมอันดับแรก นะครับอันดับที่2คือมันขยายไปได้เรื่อยๆมันขยายไปได้เรื่อยๆนะอย่างเราดูเซเว่นขยายร้านมีคนเข้าไหม นะถ้ามีคนเข้าอยู่ก็แสดงว่ามันก็ต้องขายของได้ถูกไหมขายของเพราะไม่งั้นเขาคงไม่ไปตั้งร้านถูกไหมฮะขายของได้มันก็ดีขึ้นหรือว่าตู้กดกาแฟนะครับขยายไปได้เรื่อยๆไหมขยายแล้วมีคนกดไหม ถ้าขยายแล้วไม่มีคนกดแล้วเขาจะขยายทำไมจริงไหม นี่เป็นคำถามนะถ้าขยายแล้วไม่มีคนกดเขาจะไปขยายทำไม ใช่ไหมฮะเขา ไปทำให้มันเปลืองเนาะไปทำอย่างอื่นนะครับหรือว่าต่อไปอนาคตอะไรสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า นะครับใครทำเกี่ยวกับบอร์ดสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้ใครทำเกี่ยวกับสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้แล้วตอนนี้มีเทสลาเข้ามาเนาะเทสลาเนี่ย เขาต้องใช้ที่ชาร์จเยอะผมเพิ่งได้ข่าวมาว่าถ้าเทสลาจะทำที่ชาร์จเนี่ยเขาทำทีเดียว20อัน20อันเลย10ในสถานีเดียวอ่ะคือเขาไม่อยากให้ลูกค้าเขาต้องมานั่งรอชาร์จอ่ะนะตรงเนี้ยใครได้รับประโยชน์นะอะไรประมาณเนี้ยคืออนาคตต้องมีคนมาใช้สินค้าและบริการมากขึ้นนะครับ ข้อที่3คือหุ้นตัวเนี้ยต้องไม่ถูก disrupt ง่ายๆนะไม่ถูก disrupt ง่ายๆก็คืออ่ะสมมุติร้านเซเว่นอีก10ปีจะมีอะไรมา disrupt เขาไหม อะไรต่างๆเนี่ย เขาเรียกว่าสถานีชาร์จอีก10ปีจะมีอะไรมา disrupt ได้ไหมตรงนี้เราก็ต้องคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่มีอะไรมา disrupt มันได้เนี่ย ถ้าอย่างสื่อออนไลน์เนี่ยมันจะถูก disrupt ได้เนาะอาจจะถูก disrupt ได้ คือจากสื่อดั้งเดิมจากทีวีมาเป็นสื่อออนไลน์เนี่ยแต่ว่าธุรกิจอื่นๆที่เราจะวิเคราะห์ต่อเนี่ยมันถูก disrupt ได้ไหมต้องเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ อันดับที่3ก็คือ อันดับที่3คือไม่ถูก disrupt นะอันดับที่3อันดับแรกอีก10ปียังอยู่ อันดับ2มีแต่คนใช้มากขึ้นเรื่อยๆอันดับ3ไม่ถูก disrupt นะครับอันดับ4ก็คือ มันอาจเป็นหุ้นธรรมดาทั่วๆไป นะไม่จำเป็นต้องหุ้นเทคก็ได้ นะ อย่างเช่นอาหารเนี่ยเราก็กินอยู่เรื่อยถูกไหมแล้วก็ทานอยู่เรื่อยนะครับหรือว่ายารักษาโรคเราก็ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าของพวกเนี้ย ทำยังไงเขาถึงจะใช้สินค้าและบริการที่เราจะลงทุนนะก็คือข้อที่4ก็อาจจะเป็นข้อคิดนิดนึงคือว่าเฮ้ยหุ้นพวกเนี้ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่เทคโนโลยีก็ได้นะแต่คนยังใช้ยังกินยังใช้อะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่5หรือจะเป็นหุ้นเทคโนโลยีนะครับเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่กำลังเติบโตนะแต่อันนี้ยากหน่อยคือเราต้อง เหมือนอย่างหุ้น Facebook Twitter อะไรพวกนี้บางทีโอ้โหมันก็ ผันผวนนะหรือว่าแม้แต่ Tesla เองก็ ขึ้นขึ้นลงลงแบบผันผวนนะครับหรือว่าพวก FinTech ตอนนี้ก็ตายไปเยอะเนาะ FinTech Social Tech ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับ Human Resource อะไรเงี้ยคือพวกเนี้ย เป็นอะไรที่ วิเคราะห์ ต้องยากนิดนึงนะมันต้องสมกับการที่ว่ามันจะเป็นหุ้นเติบโตและหายากเราถึงจะได้กำไรนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ5ข้อนะครับเดี๋ยวขอทวนนิดนึงคือข้อแรก เป็นหุ้นที่อีก10ปีข้างหน้ากิจการยังอยู่นะครับข้อที่2คืออนาคตมีแต่คนใช้สินค้ามากขึ้นเรื่อยๆและบริการมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับบริการก็ได้นะการท่องเที่ยวบริการอะไรได้หมดนะครับอันที่3ไม่ถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆอันนี้จะเป็น3ข้อหลักนะ ส่วนข้อรองก็คือข้อที่4คือเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นเทคก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องหามาให้เจอนะว่าหุ้นอะไรที่มัน จะอยู่ได้นะครับหรือว่าข้อที่5คือมันจะเป็นหุ้นเทค แต่หุ้นเทคเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรที่ ง่ายนะ <laughs> มันดูยากว่าไอ้เทคที่มาใหม่ๆเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหมนะก็เป็นเรื่องที่เราต้องวิเคราะห์นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเราต้องทำเพื่อที่จะหาหุ้นเติบโตข้ามทศวรรษนะก็เป็นการทำที่เรียกว่าทำงานคุ้มอ่ะก็คือพอเราทำปุ๊บเราสามารถถือลงทุนได้ระยะยาวนะ ทำน้อยแต่ได้มากนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าคุณจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าชื่นชอบก็กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันผมจะได้มีแรงทำคลิปแบบนี้ออกมาเพื่อให้สื่อสารกับเพื่อนๆถ่ายทอด สิ่งที่ ประสบการณ์นะครับลงทุนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามหนังสือนะครับแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็จะมีหนังสือเล่มใหม่ออกมาอีกนะครับเป็นหนังสือเล่มนะหรือว่าถ้า หนังสือเล่มเนี่ยมันไม่ทันใจเนาะก็ ซื้อ e book ได้กับทางเพจนะครับ inbox ไปที่เพจแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะให้เข้ากลุ่มฟรีนะก็ ไม่ใช่กลุ่มใบ้หุ้นอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นกลุ่มที่มาเรียนรู้การลงทุนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนสวัสดีครับ